สวัสดีครับชาว ดี ไอ วาย นะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง ดี ไอ วาย Review และ ดี ไอ วาย Project นะครับผม ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิป อี พี สี่ นะครับสำหรับรีวิว อ่าสิ่งของหรืออะไรที่ต้อง ใช้ในโปรเจกต์ Wave EV นะครับผม ตอนนี้ก็มาอีกแล้วนะฮะ ในรอบนี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวผมหาคัตเตอร์ก่อน อยู่ไหนอีกแล้ววะเนี่ย หาทุกทีคัตเตอร์ อันนี้ก็จะเป็นเมื่อตอนที่เป็น อี พี สาม ผมได้รีวิว น่าจะรีวิวแบตเตอรี่ใช่ไหมแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ อันนั้นสำหรับใช้ ใช้กับล้อพ่วงด้านหลังนะ แต่ตัวนี้นี่จะเป็น แบตเตอรี่ลิเธียม Microvast นะครับผม อ่านี่แกะกล่องกันให้ดูกันสดๆเลยนะ เศษกระดาษเยอะเหลือเกิน แพ็คมาอย่างดีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ขอดูหน้าดูตาหน่อยสิ แบตเตอรี่ Microvast นี่เป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับสำหรับแบตเตอรี่ Microvast นะ ข้อดีของมันก็คือมันตัวเล็กกว่าปกติ กว่าแบตลิเธียมทั่วไปนะ แล้วก็ การปล่อยประจุนี่แรงมากแรง แรงแรงแบบ แบตแบตเตอรี่ลิเธียมทั่วไปนี่เทียบไม่ติดอะ ตัวนี้ที่แอดสั่งซื้อมาคือ เป็นยี่ห้อ แอล จี นะ น่าจะใช่ แอล จี นะครับ ทางร้านเคมมา ก็ซื้อตามที่ร้านเขาขายเลย เป็นแบบชุบ ชุบดีบุกสำหรับไป เชื่อมต่อกับไอ้ตะกั่วได้ใช้ตะกั่วเชื่อมได้นะ ลักษณะตัวมันก็บอบบางนะครับความหนามันจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า มิลนะ กว้างคูณยาวก็ประมาณนี้ ยังไม่ได้วัดนะประมาณฝ่ามือเลย น้ำหนักน่าจะตัวละครึ่งกิโล ความยาวของตัวลำตัวมันคือเท่าไหร่เนี่ย วัดตั้งแต่หัวขั้วลงมาเลยนะ ยี่สิบหกเซน ความกว้าง สิบ สิบหกเซนนะครับผม ความหนา เจ็ดจุดห้า มิล ตัวนี้ ในตำแหน่งที่แอดจะใช้แบตเตอรี่ตัวนี้ก็คือตามรูปเลย จะอยู่ที่บริเวณลำตัวของตัวรถนะครับผม ง่ายจะกระจายกันอยู่นะ ที่แอดต้องการใช้นี่คือ ยี่สิบ ตัวนะครับ อ่า โวลต์ที่ต้องการคือ เจ็ดสิบสอง โวลต์ นะ สำหรับแบตเตอรี่ชุดนี้ ตอนนี้แอดสั่งซื้อมาก่อน สี่ ตัวนะครับ สี่ สี่ ตัว สี่ เซลล์นะ ราคาขายอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท ชิ้นละนะครับผม ตัวละ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ก็พอตัวอยู่เหมือนกันนะ <laughs> สำหรับแต่ละอย่างที่แอดซื้อมานะครับ อ้อที่ใน อี พี สาม แอด แอดเคย เชิญชวนเพื่อนๆร่วมสนับสนับสนุนนะฮะ ถ้ายังไงก็ ส่งข้อความเข้ามาสอบถามได้ในเพจ ดี ไอ วาย Review ได้เลยนะ ก็ง่ายๆนะ ถ้าเพื่อนๆจะสนับสนุนนะครับ ก็เข้ามาฟังรายละเอียดกันก่อนนะครับผม ก็จบกันไปนะสำหรับคลิปนี้ อี พี สี่ รีวิว สิ่งที่ต้องการใช้ในโปรเจกต์ Wave EV นะครับ นี่นะ ก็เยอะอยู่นะ ต้นทุนสูงอยู่เวลาทำไอ้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแต่ละคันเนี่ย อ่ะ จบไปฮะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรอีกก็รอติดตามกันดูนะครับ กดกระดิ่งกันด้วยนะ สวัสดีครับ